ครูอาจารย์นะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านหม้อนะครับคณะครูอาจารย์และก็พี่น้องชาวบ้านเราที่ ต้อนรับนะครับ ทางทีมงานเฮากะผมอยากเห็นบรรยากาศทั้งจังหวัดอุบลที่ ได้เห็นงานคอนเสิร์ต ทั้งศิลปิน นักร้องหมอลำรถแห่เครื่องเสียงแดนเซอร์ ทุกคนไม่ได้นิ่งนอนใจครับผู้อยู่ทั้งพุ่นบ่ท่านถ่วมอุบลบ่ท่านถ่วมก็จริงอยู่แต่ว่า ตั้งแต่วันที่14 15เป็นต้นมา ผมยังไม่ทันได้นอนบ้านอยู่ ยังไม่ได้เข้าบ้านเข้าบ้านกับเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซื้อบ่ได้นอนกับเมื่อคืนนี่กันแล้วงานประมาณเกือบเที่ยงคืน ไปสลบลงนิดนึงกับตี 3ก็ลุกเดินทางมาเลยที่สำคัญผมขับรถเองนำแต่ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับก็ได้ของเต็มคันรถโดยการประสานงานของผู้ชายคนนี้ครับธรรมนูญซาวเสียงปรบมือให้ด้วยครับ แล้วก็น้องชายชัยวัฒน์ก้องกังวานนะครับเป็นศิลปินหมอลำทางจังหวัดอุบล นะครับแล้วก็ทีมงานอิ่มสุขนะครับที่ถือว่าเป็นแม่งานนะครับประสานทาง พื้นที่เฮ้านะครับได้นำน้ำนำข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องอะไรต่างๆมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายๆอย่างตอนนี้ยังขนบนทั้งเบิดอยู่ครับเสื้อผ้าทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับก็ให้มาให้ทั้งคณะบริหารจัดการเพื่อได้แจกจ่ายแล้วกันเนาะนะครับเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆนะครับที่พี่น้องทั้งจังหวัดอุบลเพิ่นบริจาคมา เสื้อผ้ามือสองกับแบบดีๆเลยครับเพิ่นซัก เพิ่นรีดให้อย่างดีนะครับสามารถเอาแจกจ่ายให้พี่น้องใส่ได้ทันทีเลย นะครับนี่ทางทีมงาน ก็กำลังขนของลงนะครับ ฟังเพลงหรือฟังลำดีเนาะบัดนี้เนาะ ฟังลำบ่ ทั้งสองอย่างเลย มาโรงเรียนต้องอดีตรักมักสาวคู่นี่เลย <laughs> พ่อมอครับพ่อมอ ฟังลำไปนั่งก่อนเนาะ มีแห้งหลอกหมูก็คือหิวเข่าแต่ผมก็ได้มัน <laughs> ที่แรกว่าท่านหิวเนี่ยนี่ว่ากินเข่าก่อนบออยู่น้องค่ายผมว่าท่านหิวครับมาเรื่อยๆคอยหิวมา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 ตอนนี้มาหิวแห้งเลยครับบัดนี้ <laughs> หิวแล้ว เอาปรบมือช่วยกันนะครับเดี๋ยวค่อยตบเดี๋ยวค่อยปรบมือตามนะครับ เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอเวียนภาคเพีย ได้เป็นครู ช่างหดหู่เศร้าหมองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมนคนทำนา เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาอายไม่แนวคิดเห็นเขาแต่กี้เฮาเล่นร่วมกัน โตไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนว่าครูคนงามอยู่ป.2เดน้อง สองเฮาเอานำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลั่นความ ปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้าง บัดได้ปริญญาสร้างลืมนางน้อง นั่งมองแม่เป็นคนใหม่ น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษคุณวาสนา เพราะวันอีกาส่วนน้องยาหงทอง ขอมองให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปฟันพันแพ้ ใบมาแหวกแหลงน้ำตามเคย โอ้เขาเอ๋ยอย่าไปหวังเขาเลย เขามันใช่ด้อยค่า เขาอีกาตำต้อยบ่พอยได้คู่หง ละเลียบส่องไปตามท้องหากิน ใจเขาอินสาวครูสิซ้ำได้เดนี่ ดำขี้ลีชาวนาคือพี่อายคิดเห็น แต่กี้ที่มีน้องอยู่นำ คิดอำลำนำตั้งแต่ตอนเด็ก ตอนที่เฮายังเล็ก พี่บ่ลืมนางน้อง สองเฮาเอานำกันน้อมอ้อมปิ้งกระป๋อมปนแน่อยู่พ้นแต่ละเถียง นมเอียงเขียนพูดจูจีหักกันมาหลายปี พี่บ่มีวันเคือง ลงเฮือนเพื่อนชวนเดินเตร่ มาคักหลายเดครูสวยเก๋จังเลย หนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆ ใจคิดอยากตบเงยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบ ผลลัพธ์คือเจ็บแสบไม่แนบเคียงกาย หัวใจคงได้แต่มั่นหมาย เห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียน เวียนลายมืออยากไปเรียนหนังสือ น้ำน้องคือเก่าแนวฮักบ่กล้าเว้า เฮานั้นต่ำสกุล ใจว่าวุ่นแก้มจุนหัวมองหา วาสนาชาวนา ขอเสียงวัยรุ่นหน่อย สิซ้ำพอเนาะเพียงนี้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ป๊าด ม่วนบ่ลูก ม่วนไหมคะผู้ปกครอง ม่วนแห้งๆเลยค่ะ
ผู้ปกครองมามวนอยู่แต่ว่าน้องๆว่าไม่รู้เรื่อง
อุ้ยฟังรู้เรื่องนะคะฟังมักฟังล่ำอยู่ด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณหลาย
โอ้ยผู้หญิงไปลักซ่อนผู้เดียวมาแม่นบอ ผู้หญิงมักคักมักแน่ค่ะ
เห็นรอยยิ้มเห็นสีหน้าแววตาของน้องๆกันมีความสุขครับมีความสุขที่ได้ลงมือทำช่วยกัน นะครับเราคนไทยนะครับคนไทยด้วยกัน เกิดความเดือดร้อนเท่ากับบ่ถิ่มบ่ปากันเบิ่งแย่งกันเนาะ ตาม กำลัง ที่ผู้ชายคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งแล้วก็หลายๆคนเป็นทีมงานมาจะสามารถทำได้ พวกเราก็ทำเต็มที่นะครับสิ่งของนี่ก็ หลายเติบพอสมควรครับพี่น้องครับ หลายเติบ